เปิดไฟบ้านด้านขวามือนะครับ ต่อพัดลมบ้านเข้าไปนะครับ นี่ครับพัดลมบ้านติดแล้วนะครับผม ปลั๊กทีวีนะครับเสียบเข้าตรงนี้นะครับ ดูทีวีนะครับ ไม่มีไฟฟ้ายังดูทีวีได้ด้วยนะครับผม4หลอดนี้แถมให้นะครับพร้อมสาย แล้วก็มีสวิตช์แยกเปิดปิดอิสระนะครับของแต่ละหลอดแผงโซลาร์เซลล์30 วัตต์นะครับ15 วัตต์2แผงนะครับผม ต่อเข้าไปนะครับผมตัวนี้ครับ ฟังเพลงได้นะครับอยู่ทุ่งนานะครับอยู่สวนยางอยู่บนเขานะครับ มีไฟแสดงสถานะนะครับการชาร์จ ติดสีแดงตรงนี้นะครับชาร์จไฟคาดหัวได้นะครับ สถานะชาร์จแล้วครับขึ้นสีเขียวนะครับ ตัวนี้โอเคมากเลยนะครับชาร์จได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับโทรศัพท์นะครับนี่ก็สามารถเชื่อมแบตภายนอกนะครับกับแบตภายในเข้าด้วยกันนะครับ สามารถใช้งานได้นานขึ้นไปอีกเลยครับครับสวัสดีครับมารีวิวชุดไฟโซลาร์เซลล์รุ่น220 โวลต์นะครับมีไฟบ้านนะครับ สินค้าใน1ชุดนะครับผมประกอบไปด้วยแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงละ15 วัตต์2แผง ต่อรวมกันเป็น30 วัตต์นะครับพร้อมสายเส้นละ5 เมตรครับ ตัวนี้เป็นสายต่อเส้นละ5 เมตรครับแผงโซลาร์เซลล์30 วัตต์ครับ ตัวเครื่อง power box นะครับ UFO 200 นะครับ220 โวลต์นะครับ มีช่องไฟบ้านในตัวนะครับ และมีช่อง12 โวลต์ในตัวนะครับ สวิตช์ซ้ายมือเป็นช่องไฟ12 โวลต์นะครับ เปิดหลอดไฟ4หลอดนะครับ4หลอดนี้แถมให้นะครับพร้อมสาย แล้วก็มีสวิตช์แยกเปิดปิดอิสระนะครับของแต่ละหลอดนะครับ สายชาร์จอเนกประสงค์ครับเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์และลำโพง USB ต่างๆนะครับ สายปากคีบครับแถมให้ด้วยนะครับเอาไว้เพิ่มแบตเตอรี่นะครับผมเพิ่มแบตเตอรี่ภายนอกได้นะครับ แล้วก็มีขาของแผงโซลาร์เซลล์นะครับต่างๆนะครับเอาไว้ติดตั้งนะครับ มีฟิวส์ครับอะไหล่นะครับ แถมให้ด้วยนะครับมีวงจรป้องกันนะครับเปลี่ยนฟิวส์ได้นะครับ สายชาร์จอเนกประสงค์แล้วก็ตัวนี้เป็นสาย DC นะครับเอาไว้ต่อทีวีและพัดลมที่เป็น12โวลต์ได้ด้วยนะครับ มาดูการใช้งานนะครับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับมาดูการใช้งานพัดลมบ้านเลยนะครับตัวนี้เข้าที่ช่อง220โวลต์พัดลมบ้านนะครับ มาลองที่กล่องตัวนี้นะครับ เปิดไฟบ้านด้านขวามือนะครับ ต่อพัดลมบ้านเข้าไปนะครับ นี่ครับพัดลมบ้านติดแล้วนะครับผม ปรับสายนะครับ ตัวนี้ เป็นเครื่องเสียงบ้านนะครับมีปลั๊กไฟบ้าน เล่นการ์ด USB นะครับ ไปที่ช่องไฟบ้านเหมือนกันนะครับผมเข้าไปเลยครับ ฟังเพลงได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ สำหรับลูกค้าที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ ก็อยากฟังเพลงก็ฟังเพลงได้นะครับ เดี๋ยวถอดปลั๊กออกนะครับผม ใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับ มาดูการชาร์จไฟคาดหัวนะครับ ลูกค้าที่อยู่สวนยางหรืออยู่ไร่อยู่นานะครับ มีไฟคาดหัวแบบนี้นะครับ เป็นช่องไฟบ้าน ก็เข้าไปที่ช่องไฟบ้านเหมือนเดิมครับ นี่นะครับ มีไฟแสดงสถานะนะครับ การชาร์จ ติดสีแดงตรงนี้นะครับ ชาร์จไฟคาดหัวได้นะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นต่างๆนะครับ ต่อเข้าที่ช่อง USB ก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราจะลองที่ไฟบ้านนะครับ สถานะชาร์จแล้วครับ ขึ้นสีเขียวนะครับ ตัวนี้โอเคมากเลยนะครับ ชาร์จได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ โทรศัพท์นะครับ นี่ครับทีวีติดขึ้นมานะครับ ใช้ไฟบ้านได้นะครับ จากช่อง 220 โวลต์ตรงนี้นะครับ เล่นรายการที่เราบันทึกไว้นะครับ นี่ครับดูทีวีนะครับ ไม่มีไฟฟ้ายังดูทีวีได้ด้วยนะครับ
Nicely. Settles. Shoots. Scores!
นี่ครับ
You know what?
ปลั๊กทีวีนะครับ เสียบเข้าตรงนี้นะครับ
Have his
ดูทีวีนะครับ
in them.
ไม่มีไฟฟ้ายังดูทีวีได้ด้วยนะครับผมช่องชาร์จโซลาร์เซลล์นะครับ ต่อเข้าไปที่ช่องนี้นะครับ และนำแผงรับแสงแดดนะครับ ก็จะแสดงสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับ ชาร์จโซลาร์เซลล์เสียบตรงนี้นะครับผม ส่วนปลั๊กไฟบ้านนะครับ ในตัวนะครับ รุ่นนี้ชาร์จไฟบ้านได้ด้วยนะครับ ชาร์จได้ทั้งไฟบ้านและโซลาร์เซลล์ตัวนี้เป็นปลั๊กไฟบ้านในตัวครับ เสียบชาร์จไฟบ้านได้นะครับ สะดวกนะครับ สินค้าในหนึ่งชุดนะครับ ที่ลูกค้าจะได้นะครับ ประกอบไปด้วยแผงโซลาร์เซลล์30 วัตต์นะครับ 15 วัตต์ 2 แผงนะครับผม ตัวเครื่องแถมแบตเตอรี่นะครับ เป็น 12 โวลต์ 9 แอมป์อยู่ข้างในนะครับ พร้อมใช้งาน แปลงมาเป็นไฟบ้านสูงสุด 60 วัตต์ในตัวนะครับ ใช้อุปกรณ์ทุกอย่างที่ไม่เกิน 60 วัตต์ได้ แล้วก็มีหลอดไฟนะครับ ให้ 4 หลอด พร้อมสายนะครับ เส้นละ 5 เมตรนะครับ ของหลอดไฟนะครับ แต่ละหลอดนะครับ สาย DC นะครับ แล้วก็พวกปลั๊กคีบต่างๆนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้โปรโมชั่นนะครับ จากราคา 5,900 นะครับ ตอนนี้ลดเหลือเพียง 3,990 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ทางเคอรี่นะครับผม สนใจสินค้าสอบถามนะครับ โทร 0834616699 นะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ตลอดนะครับผมนะครับ หรือท่านใดสั่งซื้อนะครับ ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่พิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับ ไว้ใต้รีวิวนี้นะครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ